ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในสัปดาห์ที่ 3 กันนะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อยู่ในที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ชื่อเรื่องว่าการเรียงลำดับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ เรื่องของการเรียงลำดับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจความหมายของคำว่าการลำดับเหตุการณ์ก่อนค่ะ การลำดับเหตุการณ์นะคะ คือการเรียงจากช่วงกลางวันจนถึงช่วงกลางคืนนะคะ เด็กๆหลายคนเนี่ยมักจะมีกิจวัตรประจำวันที่ อาจจะมีความคล้ายคลึงกันหรือมีความแตกต่างกัน แต่ว่าทางตรงนี้ teacher จะอธิบายเป็นทีละขั้นตอนนะคะ เพื่อให้เด็กๆเห็นภาพว่าในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยเด็กๆทำอะไรและทำกิจกรรมอย่างที่ teacher ยกตัวอย่างมาให้ดูหรือเปล่านะคะ โดยเรามาเริ่มกันที่ตอนเช้านะคะ คนส่วนใหญ่หรือเด็กๆนะคะ ส่วนใหญ่จะต้องตื่นนอน อาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเช้า พอรับประทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ก็จะไปโรงเรียนนะคะ ต่อมาในตอนเที่ยงนะคะ ภายหลังจากที่เราทำการเรียนหนังสือเรียบร้อยแล้วตอนเที่ยงเราก็จะมีการรับประทานอาหารกลางวันนะคะ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ วิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นพักทานขนมและเข้ามาเรียนกัน ในอีกภาคบ่ายนะคะ พอเรียนเสร็จปุ๊บตอนเย็นกลับถึงบ้านนะคะ เด็กๆก็จะทำการบ้านตามที่ teacher หรือคุณครูประจำชั้นนะคะ ได้ให้การบ้านไป พอทำการบ้านเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จะมีการ ร่วมรับประทานอาหารเย็นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ พอรับประทานอาหารเสร็จเป็นที่แน่นอนนะคะ ตอนกลางคืนเด็กๆก็จะมีการแปรงฟัน อาบน้ำและเข้านอนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการลำดับเหตุการณ์โดยแบ่งช่วงเวลาตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงกลางคืนนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเด็กๆทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ และนี่เป็นภาพตัวอย่างนะคะ เป็นการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะคะ โดยที่ภาพแรกเด็กๆเป็นการตื่นนอน มีการอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเช้าและไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตเห็นเลยว่ากิจวัตรประจำวันตรงนี้จะสอดคล้องและตรงกับตัวนักเรียนเองนะคะ และลำดับถัดมาหลังจากที่เด็กๆทำกิจวัตรประจำวันที่โรงเรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตัดภาพมาที่ตอนเย็นนะคะ โดยที่ภาพที่1นะคะ แสดงให้เห็นว่าเด็กๆเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือคุณพ่อนะคะ ในการรดน้ำต้นไม้หลังจากกลับที่มาจากโรงเรียนแล้ว และภาพถัดมานะคะ เด็กๆกลับมานั่งทำการบ้านของตัวเองตามที่คุณครูประจำชั้นได้สั่งมานะคะ และก็ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นการที่เด็กๆร่วมรับประทานอาหารเย็นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ และหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงตอนกลางคืนที่เด็กๆจะเข้าสู่การเข้านอนนะคะ เพื่อเตรียมตัวไปเรียนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนเข้าสู่การทำแบบฝึกหัดนะคะ teacher จะสรุปเรื่องที่เราเรียนในวันนี้ก็คือ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ โดยเราจะเรียงลำดับช่วงเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเวลาตอนกลางคืน เพื่อให้เด็กๆนะคะ เห็นภาพของการทำกิจกรรมต่างๆ ของตัวเองได้อย่างถูกต้องในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ โดยใบงานในวันนี้นะคะคือให้นักเรียนนะคะ เขียนอธิบายลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของตนเองนะคะ โดย teacher ได้ยกตัวอย่าง ช่วงเวลาดังกล่าวมาให้เพื่อให้เด็กๆนะคะ เติมให้ถูกต้องนะคะ ว่าในช่วงเวลาตอนเช้าเด็กๆทำอะไรบ้าง ตอนเที่ยงเด็กๆทำอะไรบ้าง ตอนเย็นเด็กๆทำอะไร และตอนกลางคืนเด็กๆทำอะไรนะคะ